สดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอแหม่มค่ะอ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้มาดูนะคะ แหม่มตั้งหัวข้อไว้แล้วก็ขอพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆเคารพนับถือนะคะ ให้มาบอกกล่าวเนาะ ผ่านหน้าไพ่นี้นะคะ ว่าต้องการจะบอกกล่าวเรื่องใดกับเพื่อนๆ เพื่อนๆน้อมนำพลังงานนะคะ ไปปรับใช้กับตัวเองนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มารับพลังงานไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ขอเปิดพลังงานตัวตนของเพื่อนๆก่อนนะคะ ที่เข้ามาเจอเจอคลิปนี้พลังงานเป็นอย่างไรกันบ้าง เป็นการอ่านไพ่แบบภาพรวมเหมือนเดิมนะนำคำทำนายดีๆไปปรับใช้กับตัวเองนะคะ อ่ะพลังงานสิบไม้เท้า อัศวินถือเหรียญ และก็ห้าไม้เท้า เรื่องของงานที่หนัก หรือการใช้ชีวิตก็ได้แหม่มขออ่านเรื่องงานก่อนละกัน เพราะว่าไม้เท้านะคะ บ่งบอกถึงเรื่องงานหรือว่าการเรียนการศึกษา มันเป็นช่วงที่หนักอยู่พอสมควรนะคะ หนักแล้วก็เหมือนแบกรับ ภาระหน้าที่อะไรหลายอย่างเอาไว้ ตอนนี้อาจจะมีอะไรหลายอย่างเข้ามาให้ต้องรับผิดชอบ ซึ่งจริงๆอะถ้าถามว่าสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำเนี่ย มันมีจุดเป้าหมายไหม มันมีเป้าหมายก็คือเราต้องการที่จะทำสิ่งเนี้ยอาจจะผ่อนบ้านผ่อนรถอ่ะบ้านเห็นเป็นเรื่องหลักนะคะ หรือว่าให้กับครอบครัวดูแลครอบครัว เรามีครอบครัวแล้วเราจะต้องทำหน้าที่นี้ ต้องดูแลคนในครอบครัว แบบนี้ก็ได้ค่ะ มีบริวาร มีอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องดูแล หรือว่าเราเป็นแบบว่าเจ้านายอย่างเงี้ย เราต้องดูแลลูกน้องเป็นเจ้าของธุรกิจ เราก็ต้องขับเคลื่อนธุรกิจเพื่อให้ลูกน้องของเราอยู่ได้ บริวารอยู่ได้ ธุรกิจอยู่ได้ ประมาณแบบนี้นะคะ และการทำงานเนี้ยอาจจะทำแบบว่ามีมีพลังอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะทำงานเป็นทีม การร่วมงานกันมันอาจจะมีขัดแย้งไม่ลงรอยไม่เข้าใจกันบ้าง ความคิดแตกแยกนะคะตรงนี้ต้องมาหาจุดยืน ให้โฟกัสไปที่ก้อนใหญ่จุดใหญ่ อัศวินถือเหรียญเนี่ย คือโฟกัสไปที่จุดมุ่งหมายจริงๆว่ามันคืออะไร เป้าหมายคืออะไร เพื่อจะได้คำทิศทางถูกนะคะไม่ต้องแบบว่าเขาเรียกอะไรอะไปวอกแวกกับคำพูด หรือว่าการเฉออกนอกลู่นอกทางอะไรประมาณนี้ค่ะ ต้องมากลับมาโฟกัสที่จุดเดิมว่าคืออะไร เป้าหมายคืออะไรนะพอถ้าเกิดว่าเราอ่ะเป็นคนที่ดึง เป้าหมายคงเป้าหมายเอาไว้ได้อะนะคะจะทำให้การขับเคลื่อน ธุรกิจการงานเป็นไปในทิศทางเดียวกันได้ง่ายขึ้นนะคะเพราะว่าไม่นั้นน่ะมันจะแตกแยกไปอย่างอื่น คนนั้นจะเป็นอย่างนั้นคนนี้จะเป็นอย่างนี้ความคิดเราก็ต้องการให้ความคิดของเราถูกต้องคนนั้นก็ต้องการให้ความคิดของเขาถูกต้องอะไรเงี้ยมันก็เลยตีอีกัดอีลุงตุงนังนะคะแต่ในขณะเดียวกันห้าไม้เท้าอาจจะเป็นเรื่องของถ้าเกิดไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าขัดแย้งอะไรกันนะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของงานที่มันยุ่งมันหลายทางมันหลายอย่างวุ่นวายอยู่นะคะสับสนโหพอเปิดมาเนี่ยเปิดมาต้นปีเจอนู่นนี่นั่นไอ้ลุงตุงนางวุ่นวายไปหมดเลย ต้องจัดระบบใหม่จัดระเบียบใหม่หาโฟกัสให้กับตัวเองใหม่เพื่อจะเดินอย่างถูกทิศถูกทางอาจจะต้องเป็นแบบนั้นนะคะเนาะส่วนในเรื่องของการใช้ชีวิต ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของจิตใจอะค่ะข้างในอะมันอาจจะมีการรู้สึกว่าเราเหนื่อย เราแบกรับอะไรเยอะจังเนี้ยแต่สุดท้ายแล้วเราก็รู้นะว่าเป้าหมายของเราอะคืออะไรในใจมันอาจจะมีคิดฟุ้งอะไรไปหลายอย่างอาจจะมีเรื่องของอะไรที่อยู่ในหัวเยอะอะค่ะเรื่องนั้นก็จะทำเรื่องนี้ก็จะทำต้องคว้าโอกาสนี้ไว้ต้องคว้าโอกาสนั้นไว้อะไรเงี้ยมันอีลุงตุงนางไปหมดอาจจะต้องจัดระเบียบความคิดของเรานิดนึงเนาะเอ่อมันเป็นความวุ่นวายในสมองนะคะที่แบบว่ามันตีกันอะอะไรก่อนอะไรหลังตรงนั้นก็อยากจะทำตรงนี้ก็อยากจะไปแบบแบบนี้นะอาจจะต้องจัดระเบียบความคิดนิดนึงเนาะมันจะได้ไม่อีลุงตุงนางนะคะแล้วก็อะไรสำคัญก่อนสำคัญหลังอาจจะต้องมาจัดระเบียบกันตรงนี้เพราะว่ามันจะมีความสับสนวุ่นวายอยู่ในความคิดเรานะเหมือนความคิดเราอาจจะดึงดึงตัวเราออกไปอ่ะจากจุดเป้าหมายที่เราวางไว้ก็ได้เนาะอาจจะมีอะไรเข้ามากระทบกระทั่งจนทำให้เราอาจจะมาคิดว่าเฮ้ยเรามาถูกทางไหมอ่ะเนี่ยเราเดินถูกต้องไหมนี่นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการบอกเรื่องใดกับเพื่อนๆ The Tower มาก่อนเลยอ่ะมากับอะไรอ๋อมากับหนึ่งไม้เท้านะคะมี The Lover มาด้วยอืมห้าเหรียญแปดถ้วยมันมีเรื่องของการเริ่มต้นใหม่นะเพื่อนๆเรื่องของการเริ่มต้นใหม่เรื่องของการเติบโตการก้าวหน้าการพัฒนาโอกาสใหม่ๆนะคะ ทีนี้ไพ่ของ The Tower The Tower มันเป็นเรื่องของการเกิดขึ้นแบบกระทันหัน อาจจะเป็น อ่ะ ถ้ามองนะคะ เพราะมันมีห้าไม้เท้ามาเป็นพลังงานตัวตนนะคะ ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าถ้าเกิดมีเรื่องความไม่สบายใจกัน การทะเลาะวิวาทบาดหมางหากมันเป็นเรื่องที่รู้สึกว่ารุนแรงนะ รุนแรงแล้วก็ไม่อาจจะประสานรอยร้าวนั้นให้กลับมาดีได้ดังเดิม มันอาจจะจบตรงนั้นไปนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็เพื่อนๆเริ่มต้นใหม่กับชีวิต เริ่มต้นใหม่กับการงานใหม่ก็ได้นะคะ เป็นไปอย่างนั้นเนาะ ออกจากอะไรที่มัน toxic อะหาอะไรที่ไม่เกื้อกูลต่อสภาพจิตใจ ให้ไปเป็นทิศทางบวกได้ก็จบตรงนั้นจบนะคะ จบไปได้ทีนี้ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่จบเพื่อดำเนินชีวิตใหม่ อาจจะเป็นอาจจะเป็นช่วงก็ได้ค่ะ ที่เพื่อนๆตั้งโฟกัสเป้าหมายของตัวเองเอาไว้ว่า เราจะมีจุดยืนของตัวเองในด้านนี้ จะพอแล้วที่ผ่านมากับการวิวาทบาดหมาง ความไม่ลงรอยกับที่เดิมที่มันแบบกลุ่มเดิมๆทีมเดิมๆเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง และเราก็ตั้งโฟกัสเอาไว้แล้วว่าเปลี่ยนก็เปลี่ยนเนี่ยอาจจะมีการถูกอ่าถ้าเป็น The Tower อาจจะมีการได้ปรับตัวเองแบบกระทันหัน จบจากที่หนึ่งเพื่อเริ่มอีกที่หนึ่งนะคะโยกย้ายกระทันหัน เปลี่ยนแปลงกระทันหัน ไม่ว่าจะเป็นโยกย้ายงานที่อยู่อาศัยนะคะ ได้หมดหรือการเปลี่ยนแปลงชีวิต เพราะว่าอะไร เพราะว่าที่ผ่านมามันก็เนี่ยถูกรู้ถูกกังกันนะเพื่อนๆ คือเจ็บอะบางทีก็อยู่ไปกับการเงินก็ไม่ดีนะคะ การแบบต้องเอาเงินไป support บางทีมีคนหยิบยืมเงินไปใหม่มาใช้ หายเงียบเนี่ยค่ะ คือตัดตัดบล็อกอะไรเราไปเลย อย่างนี้ก็มีนะคะ ก็ก็มีอยู่ อืมทำให้เราต้องไปทบทวนคิดตระหนักในตัวเองว่าจะเอาอย่างไรดี แต่ทีนี้ก็ต้องบอกนะว่ามันมี The Lover ขึ้นมาเพื่อนๆ The Lover มากับหนึ่งไม้เท้าแต่ขนาบด้วยห้าเหรียญ ขออ่านแบบนี้ก่อนค่ะ มีโอกาสที่จะจบความสัมพันธ์จากคนเดิม จุดเดิมหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนะคะ ออกไป การความสัมพันธ์ที่เป็นเรื่องของตัวเลือกทางเลือก มี ถูกต้องไม่ถูกใจถูกใจไม่ถูกต้องอะไรแบบเนี้ย คือดึงเราไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือว่าเขาดึงใครมาอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน มีโอกาสที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ ไปได้ จับได้แบบกระทันหันอย่างเงี้ย ก็อาจจะจบไปได้แบบกระทันหันเหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ก็มีโอกาสในเรื่องของการจบไปกับคนเก่าแล้วได้เจอเจอกับใครใหม่แบบกระทันหัน ก็เป็นไปได้เช่นกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเจอเจอกับคนใหม่ ก็ต้องบอกว่าเพื่อนๆน่ะใช้เวลาในการดูแลดูแลกันก่อน เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงฮีลใจตัวเอง ไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์เข้ามาแบบ เข้ามาแบบผูกมัดพันธนาการน่ะ ยังไม่ได้ต้องการแบบนั้น ถ้าจะเป็นเริ่มต้นศึกษาดูใจกันน่ะได้ไม่เป็นไรนะ คือคบกันในฐานะกัลยาณมิตร หรือคนที่ปรารถนาดีต่อกัน อย่างเงี้ยได้ เป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าวางกันไว้ว่าจะต้องเป็นคนรักคู่รัก อันนี้ขอ ขอมีการแตะแตะเบรกเอาไว้ก่อน ประมาณแบบนี้ค่ะ เพราะขอไปดูแลตัวเองให้เสถียร ให้รักตัวเองให้มั่นคงก่อน เพราะว่าที่ผ่านมามันก็เจ็บปวดมาเยอะนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบใด มันก็เหมือนกับว่าเราอะเจอเจอมาจนเรารู้สึกว่ายังไม่ต้องมีก็ได้มั้ง อยู่กับตัวเองไปก่อนดีไหม แล้วก็ไปโฟกัสเรื่องของการงานก่อนดีไหม โฟกัสเรื่องของอ่าการใช้ชีวิตของตัวเองก่อน และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีปัญหาเรื่องของที่อยู่อาศัย พยายามที่จะหาทางหาหนทาง หรือว่าทำงานเนี่ยเพื่อจะได้มีที่อยู่อาศัยใหม่อ่าฮะที่อยู่อาศัยเดิมอาจจะมีเหตุอะไรบางอย่างที่อยู่ไม่ได้ แบบแบบกระทันหันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็มีโอกาสว่าเพื่อนๆอ่ะบอกเป้าหมายคือบ้านที่อยู่ใหม่ มีโอกาสที่จะได้มานะคะ จากการคิดหาหนทางของเพื่อนๆ มันอาจจะมีหลายทางอะค่ะ เข้ามา support ที่ทำให้ได้บ้านหลังนี้ ทำให้ที่ได้ที่อยู่อาศัยนี้ แต่มันจะไม่ได้มาแบบทางเดียวอะแต่เหมือนถูกคิดว่าไปไปทำตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นอะถ้าเป็นงานก็งานหลายอย่าง อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นการลงทุนอะไรไป ก็อาจจะเป็นการลงทุนแบบหลายอย่าง หรือทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องการลงทุนทั้งเรื่องนู้นเรื่องนี้อย่างเงี้ยทำให้ส่งเสริมให้ได้บ้านตรงนี้ก็ได้นะ อืม ใครที่มีการให้หยิบให้ยืมเงินไป ถามว่า ถ้ามีโอกาสว่ายังไม่ได้อะก็มีเพราะมันทะเลาะกันนะคะทะเลาะกัน ขัดแย้งกันพอทวงไปก็ทะเลาะอย่างเงี้ยอ่ะก็มีโอกาสว่าจะยังไม่ได้ก็ได้ถูกชักดาบไหม แต่ไพ่ก็ยังบอกว่าติดต่อทวงถามไปบ่อยๆนะคะ ลองเดินไปหน้าบ้านเขาเลยก็ได้นะเพื่อถาม แต่เขาจะอยู่บ้านหรือเปล่าเนี่ยแหละขายบ้านหนีเราไปแล้วไหมอ่ะต้องมาดูกันอีกทีนะคะเดี๋ยวแหม่มขอดูหน้าไพ่ต่อสิสักห้าใบสองสองดาบมากับสิบสิบถ้วยค่ะแปดดาบอ่ะสี่ไม้เท้าเอ๊ยยังไงยังไงอืมเก้าไม้เท้าความลังเลความสับสนการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันแบบว่ามาแบบคือจะถามจะบอกว่ากระทันหันไหมมันก็มีมีความแบบจริงๆอ่ะมันผ่านการมันผ่านเวลาผ่านระยะเวลามาเนิ่นนานแล้วแต่ว่าเหมือนปัญหายืดเยื้อคาราคาซังจากตรงนั้นน่ะมานานแล้วแต่ดูเหมือนกับว่าก็ยังไม่ได้ชัดเจนนะคะยังไม่ได้ชัดเจนคือก่อนหน้านี้มันยังไม่ได้ชัดเจนพอมาวันหนึ่งอยู่ๆมันชัดเจนขึ้นมานะคะมันทำให้เราอ่ะจะต้องตัดสินใจอะค่ะเอ่อออกจากตรงนั้นเพื่อไปสู่เป้าหมายใหม่ในชีวิตของตัวเองมันแปดดาบอะคือมันถูกออกมาโดยจะถามว่าเต็มใจไหมก็ไม่ได้เต็มใจหรอกแต่ต้องยอมรับเหมือนกับว่าต้องยอมรับอะค่ะกับการออกมาในครั้งนี้เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับว่าคำสั่งคำชี้ขาดหรือว่าเอ่อการสิ้นสุดวาระตรงนั้นทำให้เราต้องออกมาจะด้วยเหตุใดก็ตามแต่นะคะแล้วก็แหม่มเห็นภาพของการเป็นครอบครัวการเคยอยู่เป็นครอบครัวหรือเคยวางแผนการเป็นครอบครัวการแต่งงานมั่นหมายอะไรแบบนี้ค่ะแต่มันอาจจะมีจังหวะที่แบบว่าต้องจบตรงนั้นไปแล้วก็ก้าวออกมานะคะอย่างที่ว่าพลังงานนะคะมันมีแบบความสัมพันธ์เนี้ยมันอยู่มาเนิ่นนานแล้วนะแต่มันต้องถึงวาระที่ต้องตัดสินใจนะอ่ะทีนี้อีกกรณีหนึ่งต้องบอกนะว่า มันมีอะไรที่เกิดขึ้นกระทันหัน คือจบจากตรงนั้นไปกระทันหันแล้วเราก็เหมือนกับว่าเตรียมตัวคือออกมาละ ต้องออกมาแล้ว แต่มันกลับกลายเป็นว่า มันมีแบบการคิดถึงผูกพันคำนึงถึงอะไรบางอย่าง คนก็ได้บุคคล สถานที่ก็ได้ คือความผูกพันอะเออ มันมีความสับสนจังเลยนะเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ตัดสินใจอะค่ะ ไม่ตัดสินใจแบบเด็ดขาดอะหรือว่ามัวแต่เจ็บปวดกับการที่ใครยื่นข้อเสนออะไรมาให้อะแล้วเราไม่กล้าก้าวอะเราก็จะเป็นทุกข์อยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นแล้วแต่ถ้าเรากล้าก้าวโอกาสของเราจะดี คืออะไรหนึ่งมีโอกาสที่เราจะได้รับการ support จากครอบครัว พลังงานเราจะกลับมาคุณภาพดีนะคะและถ้าเราปลดปล่อยอะค่ะพลังงานแห่งความเป็นทุกข์ไปได้อะเรามีโอกาสได้รับการ support นะได้รับการ support จากผู้คนจากกัลยาณมิตรก็ได้จากครอบครัวก็ได้ หรือจากคนที่ดีต่อเราอะปรารถนาดีต่อเราอะนะคะจะได้รับตรงนั้น อืม จะมองว่าเป็นเขาคนนั้นที่มีโอกาสจะกลับมา มันก็เป็นไปได้ด้วยนะเพื่อนๆ เพราะดูเหมือนกันไปของเขาครั้งเนี้ยก็ทุกข์เหมือนกัน เขาไม่ได้ออกไปแล้วเขาแบบมีสุขนะ เขาก็นึกถึงโมเมนต์ของการเป็นครอบครัวเหมือนกัน เพราะว่าบางพลังงานของเพื่อนๆน่ะ เป็นครอบครัวกันแล้วเนาะ มีบุตรมีลูกก็ได้ด้วยหาหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็น แอล จี บี ที คิว นะ เพราะว่าไพ่ก็บ่งบอกอย่างนั้นด้วยนะคะ เพราะได้ทั้งหญิงทั้งชาย แล้วก็ แอล จี บี ที คิว เนาะ ก็อาจจะแบบเคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันหรือวางแผนมั่นหมายแต่งงานเนี่ยค่ะ แล้วแบบว่ามันถูกยื่นข้อเสนอให้ต้องออกจากกันเนี่ย เนี่ยต้องเดินออกอ่ะ มันเป็นไพ่ของการออกหมดเลยอ่ะ แต่ว่าอย่างไพ่ของห้าเหรียญมันก็แบกรับเนาะความทุกข์กันมา บางทีอยู่ในบ้านหลังเดียวกันนะ แต่ว่าทุกข์กันอยู่ อาจจะต้องไปเริ่มต้นอะไรกันใหม่แล้ว แต่ว่าถ้าจะกลับมานะคะ ก็คงแบบกลับมาเพราะว่า หรือหาวิธีอ่ะ คือมันมีการทลายไปอ่ะ จบการบอกอะไรไปอย่าง การบอกให้อีกฝ่ายหนึ่งออกจากกันก็ได้นะ แต่เป็นการบอกด้วยอารมณ์ แล้วสุดท้ายคือมาสับสน พอจะกลับมาปรับความเข้าใจมันเหมือนกับเข้ามายากแล้ว อย่างนี้ก็ได้นะ หาวิธีจะทำอย่างไรให้กลับมา เพราะอีกคือ มันแบบ เขาเรียกว่าเนิ่นนานสายไปก็ได้ อาจจะเราเข้มแข็งแล้วอะไรเงี้ยค่ะ การกลับมาหรืออะไรมันเนิ่นนานแล้วมันสายไปก็ได้ แต่ทางนี้ทางนั้นมันต้องบอกนะว่าถ้าเกิดว่าสำหรับบางพลังงานนะคะ ที่สามารถจะปลดปล่อยความเจ็บปวดนั้นไปได้แล้ว แล้วยอมรับว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด และพร้อมที่จะเดินหน้า โอกาสของเพื่อนๆจะดีมาก คืออะไรเพื่อนๆมีโอกาสที่โดยเฉพาะใครที่ต้องสูญเสียเรื่องของที่อยู่อาศัย และมองหาที่อยู่อาศัยใหม่ มีโอกาสที่จะได้ที่อยู่อาศัยนั้นมา แหม่มอาจจะไม่ได้ เห็นชัดนะว่าที่อยู่นั้นน่ะเป็นที่ใด แต่แหม่มรู้แต่ว่าที่แหม่มเห็นคือพลังงานดีมาก พลังงานของที่อยู่อาศัยดีมาก จะเป็นที่อยู่เดิมหรือที่อยู่ใหม่ แต่ว่าจะมาแบบงดงามและ ทรงคุณค่ากับเราเลยอะค่ะ คือเราอะจะได้อยู่ในที่ที่เรามีความสุข ที่ที่เรามีพลังงานที่ดี และไม่ว่าเราจะกลับไปอยู่กับครอบครัว หรือเราจะมีบ้านใหม่ที่ใหม่ ก็ได้อยู่กับพลังงานที่ดี เป็นการเติบโต เริ่มต้นแห่งการเติบโตไปสู่ความสมบูรณ์แบบ ทิศทางแห่งความมั่นคงนะคะ เกิดขึ้น ถ้าอ่ะถ้าเปรียบนะคะแหม่มเปรียบนะ ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบธรรมชาติ ชอบความสงบ เพื่อนๆได้อยู่ในพลังงานแบบนั้นน่ะ ความสงบตื่นเช้ามาแล้วแบบมีเสียงนก มีแบบต้นไม้ใบหญ้าให้ได้มองได้เห็น ลำธารแม่น้ำอะไรประมาณเนี้ย หรือถ้าเกิดเพื่อนๆบอกชอบอยู่คอนโดอ่ะ เพื่อนๆก็ได้อยู่ในที่ห้องในห้องในที่ที่เพื่อนๆอยู่แล้วมีความสุขมีพลังงานที่ดี เกื้อกูลต่อชีวิต เขาดึงดูดเราเราดึงดูดเขาใช้คำนี้เลยนะจะได้เข้าไป และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆบอกว่าในความสัมพันธ์นั้นนะจบมานานแล้ว ยอมรับมันแล้วจบก็จบ เพื่อนๆมีโอกาสได้สร้างครอบครัวใหม่นะ เพราะว่าสี่ไม้เท้าคือการสร้างครอบครัวใหม่คนรัก นะคะคนรักที่มีแนวโน้ม สูงในการเป็นคู่บุญคู่บารมี จะเข้ามาเพราะว่าสิบถ้วยคือความสมบูรณ์แบบของครอบครัว นะแต่ว่าเพื่อนๆต้อง ไม่เก็บ ไม่เก็บ กดอยู่กับความทุกข์ และ ถ้าเพื่อนๆไปอยู่ ถ้าเพื่อนๆต้องออกมาจากจุดหนึ่ง ให้เพื่อนๆพยายามบอกกับตัวเองให้ได้ ว่า เราไม่ได้ออกมาเพราะความจำใจที่จะต้องออก แต่นี่คือโอกาสแห่งการพัฒนาตัวเองและอนาคตที่ดีของเรา อย่าต้องไปอยู่ อย่าต้องจากลาจากจุดหนึ่ง และเพื่อไปอยู่ในจุดหนึ่ง โดยนำความทุกข์จากจุดนั้นไปสู่อีกจุดหนึ่ง นะคะ ให้เราอ่ะยินดีกับจุดที่เราจะต้องไปยืนอยู่ และภูมิใจกับจุดนั้น นี่คือการดึงพลังงานดีๆ นะคะ เข้าสู่ตัวเอง อย่าไปเพราะ บอกกับตัวเองว่าไม่มีหนทางไปจึงต้องจำใจไป พลังงานมันจะไม่ดีอะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนวาดตัวเองเอาไว้เลยว่าเราอยู่กับพื้นที่ที่ดี เราจะทำพื้นที่ที่เนี้ยให้เป็นพื้นที่แห่งความสุขนะคะแห่งความสบายใจ แห่งโอกาสดีๆ แห่งการพัฒนาตัวเอง และจะเป็นพื้นที่ที่สร้างความสงบให้กับเราได้ ให้เราต้องทำแบบนี้ในทุกๆที่ที่เราไปยืนอยู่นะคะ ให้มองเป็นโอกาสที่ดีให้กับตัวเองนะ อย่าแบบว่าไปแบบก้ำกลืนฝืนทนน่ะ เพราะแบบโอเคเราอะไรอาวรณ์หรือว่าผูกพันกับที่เดิมอะเราทำได้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเราก็ผูกพันมานานเนาะ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าถ้าเราจะต้องออกไปแล้วเราจะต้องยังไปอะไรอาวรณ์อะกับที่เดิมในขณะที่เราไปอยู่ที่ใหม่แล้วอะแล้วลองคิดดูสิอะมองง่ายๆนะคะ ถ้าเป็นบุคคลน่ะเราคนหนึ่งทำให้เราเสียใจเจ็บปวดอะและเราอะก็เดินออกจากคนนั้นไป เพราะเขาก็ไม่ทิ้งเทเราแล้ว เราออกไปแล้วมีคนนึงแบบงดงามต่อเราแล้วเราไปอยู่กับเขาอย่างเงี้ย จะอยู่ในสถานะไหนก็แล้วแต่นะคะ แบบอาจจะเป็นพี่น้องพ่อแม่อย่างเงี้ย แต่เราก็ทุกข์ทุกข์อยู่นั่นแหละ จนแบบว่าพ่อแม่พี่น้องหรือคนรักใหม่เราเห็นอย่างเงี้ย ว่าสภาพเราเป็นแบบเนี้ย ลองลองคิดดูสิคะว่าเขาอะจะรู้สึกแบบไหนอะเนาะเขาจะรู้สึกแบบไหนอะเขาจะรู้สึกแบบว่า ว่าเขามีคุณค่าไหมอะกับตัวเราอะนะคะ และเราเองอะก็เศร้าอยู่กับอดีตที่มันผ่านไปแล้ว แต่ไม่ได้เรียนรู้การอยู่กับปัจจุบันให้มันมีความสุขอะกับคนที่เราอยู่ให้มีความสุขอะเราจะได้รับความสุขได้ยังไงอะคะนะ อันนี้แหม่มไม่ได้กล่าวโทษหรือว่าเพื่อนๆนะ แต่ถือว่าเป็นแนวทางเนาะเป็นแนวทางว่าถ้าเกิดว่าเราเกิดไปตกหลุมหลูบความคิดแบบนี้เราต้องดึงตัวเองออกมาแหม่มเชื่อว่าพลังงานของเพื่อนๆอ่ะเป็นพลังงานที่ดี เป็นพลังงานที่ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ เราก็อยากส่งเสริมให้ตัวเรามีความสุข อยากเห็นคนรอบข้างของเรามีพลังแห่งการเกื้อกูลต่อกันที่ดี คือเราก็อยากเกื้อกูลเขา เขาก็อยากเกื้อกูลเราแบบเนี้ย เป็นพลังแห่งแรงต้านกัน เอ่อ ต้านที่นี้คือเหมือนเป็นลมใต้ปีกอะค่ะ ให้ต่อกันและกันอย่างเงี้ยเนาะ เป็นอะไรที่ support กันอะต้านความเจ็บปวด แล้วก็มาอยู่กับพลังงานที่มีความสุข ต่างฝ่ายต่างต้องการแบบนั้น เพราะฉะนั้นแล้วอะเราต้องไม่ติดยึด ไม่เหลียวหลังกลับไปมองอดีตที่มันผ่านมาแล้วล่ะค่ะ มันนึกได้ มัน มันคิดได้อะมันคิดอยู่แล้ว ไม่เป็นไรถ้ามันคิด แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องดึงตัวเองอยู่กับปัจจุบันให้ได้ เมื่อใดที่เราอยู่กับปัจจุบันได้อะค่ะ เมื่อนั้นแหละคือเวลาที่แท้จริงของเรานะคะ คือสภาพจริงของเรานะ อยู่ในพลังงานแบบ เวลาแห่งปัจจุบันให้ได้นะคะ และเราจะได้ไม่ต้องสับสน ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องอะไรโฟกัสตรงหน้าให้ดี เวลาที่ดีที่สุดคือเวลาขณะนี้เดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นเราใช้เวลาขณะนี้เดี๋ยวนี้ของเราให้มีคุณภาพ และพอเวลามันผ่านไปอะค่ะ นะ มันไปถึงอนาคตเนี่ย เราย้อนกลับมา เราจะไม่ได้เสียใจกับอะไรแล้ว เราทำมาดีแล้วนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวแหม่มมาอ่านพลังงานให้กับเพื่อนๆและผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ว่าพลังงานเป็นแบบใดกันบ้างนะ ก็มีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภกันมังกร เอ่อ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน มีธาตุลมด้วยนะคะ เมถุนตุลกุม แล้วก็มีผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ ผู้ที่เกิดราศีเมถุนนะ อ่ะ พลังงานจะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็เพื่อนๆนำคำทำนายดีๆไปปรับใช้กับตัวเองนะนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ แหม่มขอความเมตตานะคะ จากเพื่อนๆนะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับช่องแม่หมอแหม่มด้วยนะคะ กดแบบแจ้งเตือนเอาไว้นะ แล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์มาบอกมาเล่ากัน ถือเป็นค่าครูให้กับแหม่มด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ